สวัสดีค่ะสุดสัปดาห์นี้คาดว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าในช่วงระหว่างนี้เรากลับต้องดูแลสุขภาพจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดและต้องระวังอันตรายจากโรคลมแดดด้วยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าในระยะนี้ค่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนนะคะปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้สภาพอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางแห่งและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นด้วยนะคะฟ้าหลัวก็คือการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเช่นเดียวกับปัญหาฝุ่นในช่วงฤดูหนาวซึ่งมีลักษณะอากาศแห้งเช่นเดียวกับอากาศที่แห้งในช่วงฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นอกจากอากาศที่ร้อนแล้วนะคะในบริเวณประเทศไทยตอนบนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงขึ้นได้บางแห่งนะคะเนื่องจากช่วงนี้มีกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะส่งผลให้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะคะดังนั้นก็ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ก่อนค่ะ ส่วนพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะเกิดจากมวลอากาศเย็นซึ่งจะแผ่ปกคลุมลงมาที่บริเวณประเทศลาวตอนบนและเวียดนามตอนบนซึ่งจะส่งผลทำให้มีกระแสลมสองตัวนะคะก็คือกระแสลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งจะพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้ยังมีอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดนะคะลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นค่ะโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางแห่งรวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ กลับมาดูอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะช่วงนี้ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง สิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดในบางพื้นที่นะคะอุณหภูมิระหว่าง สิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ไปต่อกันที่ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวกับมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะที่กาญจนบุรีอุทัยธานีและราชบุรีค่ะในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะช่วงนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวกับมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยภาคกลาง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลอุณหภูมิ ยี่สิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกอากาศร้อนมีฟ้าหลัวกับมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะที่จังหวัดระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสช่วงนี้จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแถวจังหวัดกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลสงขลายะลาและก็ที่นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ตอบโจทย์คือ